ท่อนต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูเล่นเล่นให้ฟังก่อน นะครับ อ่ะ คราวนี้อ่านโน้ต มีนิ้วสอง ซอนนิ้วสี่ ฟานิ้วสาม มีนิ้วสอง ฟานิ้วสาม เรนิ้วหนึ่ง มีนิ้วสอง ซอนนิ้วสี่ ฟานิ้วสาม มีนิ้วสอง ฟานิ้วสาม ลานิ้วห้า เรนิ้วหนึ่ง ย้ายนิ้วหนึ่งไป ฟานิ้วหนึ่ง ซอนนิ้วสอง ลานิ้วสาม ซอนนิ้วหนึ่ง ลานิ้วสอง ทีนิ้วสาม โดนิ้วสี่ ทีนิ้วหนึ่ง โดนิ้วสอง เรนิ้วสาม มีนิ้วสี่ เรนิ้วหนึ่ง มีนิ้วสอง ฟานิ้วสาม ซอนนิ้วสี่ ต่อไป ลานิ้วห้า ซอนนิ้วสี่ มีนิ้วสอง โดนิ้วหนึ่ง เรนิ้วสอง เร sharp นิ้วสาม ตัวมีนิ้วสี่ ย้ายนิ้วห้ามาลงตัวเร เรนิ้วห้า โดนิ้วสี่ ลานิ้วสอง ฟานิ้วหนึ่ง ซอนนิ้วสอง ซอน sharp นิ้วสาม แล้วก็จบที่ ลานิ้วสี่นะครับ